สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดแผ่นฟอกอากาศ และการเปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศของเครื่องฟอกอากาศ ferretti รุ่น MAP 305 โดยปกติแล้วนะครับ แผ่นฟอกอากาศจะมีอายุการใช้งานประมาณ 1 ปี แต่ถ้าหากที่บ้านมีฝุ่นละอองเยอะกว่าปกติ ก็จะทำให้แผ่นฟอกอากาศสกปรกเร็วขึ้น ส่งผลให้อายุการใช้งานสั้นลง ต้องหมั่นทำความสะอาดหรือเปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศเร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะเปลี่ยนตอนไหน ให้สังเกตที่บริเวณนี้ จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากเครื่องฟอกอากาศของท่านนะครับขึ้น มีแสงไฟขึ้นที่สัญลักษณ์นี้นะครับ ก็จะแสดงว่า แผ่นฟอกอากาศมีฝุ่นสะสมเยอะแล้วนะครับ ควรทำความสะอาดหรือเปลี่ยนแผ่นฟอกใหม่ทันที ทีนี้เรามาดูวิธีแกะ แผ่นฟอกอากาศออกมาทำความสะอาดกันนะครับ นี่ สำหรับเครื่องฟอกอากาศ ferretti รุ่น MAP 305 นะครับ บริเวณนี้จะเป็นตำแหน่งของแผ่นฟอกอากาศนะครับ ที่จะอยู่ด้านในวิธีการแกะก็คือนี่ตรงนี้มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ ให้กดลงชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา ภายในเราก็จะเห็นกับแผ่นฟอกอากาศนะครับ วิธีการแกะแผ่นฟอกอากาศก็คือนี่มันจะมีตรงนี้สลักนะครับ ให้ดึงมาทางด้านนี้ปึ๊บ จะเป็นการปลดล็อกนะครับ สามารถดึงแผ่นฟอกอากาศออกมาทำความสะอาดได้ทันทีเลย วิธีการทำความสะอาดแผ่นฟอกอากาศตัวนี้นะครับ ก็คือง่ายๆเลย ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูดบริเวณผิวหน้าของแผ่นฟอกอากาศนะครับ โดยรอบเลยจะทำให้ฝุ่นที่สะสมลดลงนะครับ และก็กลับมาใช้งานต่อได้ หรือจะใช้แปรงขนอ่อนเบาๆนะครับ ปัดเบาๆบริเวณผิวหน้าก็ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ห้ามเลยนะครับ ก็คือการใช้น้ำทำความสะอาดกับแผ่นฟอกอากาศโดยตรงนะครับ เพราะว่าน้ำจะไปทำให้แผ่นฟอกอากาศเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานต่อได้นั่นเอง ต่อไปวิธีการเก็บสมมุติว่าเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเก็บก็คือใส่เข้าไปที่เดิม อย่าลืมนะครับ ล็อกด้วยทุกครั้ง จากนั้น ขั้นตอนการปิดก็คือ ใส่ตรงข้างล่างก่อนนะครับ ด้านล่างก่อน แล้วจากนั้นก็ ปลดล็อกตรงนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้เครื่องฟอกอากาศที่ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพกลับมาแล้วนะครับ หากท่านต้องการสั่งซื้ออะไหล่มีปัญหาการใช้งาน หรือต้องการส่งซ่อมสินค้า ติดต่อฝ่ายบริการที่โทร 025590705 ในวันและเวลาทำการ หรือแอดไลน์ @430tkkgo จะมีแอดมินให้บริการครับ